มีน้องคนหนึ่งอยากให้ครูสอนเนาะวิธีหมุนภาพ3มิตินะครับ แต่ครูหาโพสต์ไม่เจอละ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูก่อนว่าการหมุนภาพ3มิติเนี่ยมันมีแบบไหนบ้าง เราก็มาดูเนาะนะครับ ตรงการหมุนเนี่ยถ้าสังเกตเนี่ยตามรูปเนี่ยมันจะมีหมุนตามแนวนอนเนี่ยกำลังหมุนแนวนอนอยู่นะครับ หมุนแนวนอนเห็นไหมหมุนหมุนหมุน ทีนี้แกนถัดไปเนี่ยที่เราจะหมุนเนาะจะเป็นแนวตั้งนะครับ แนวตะแคงอ่ะเหมือนหมุนไปทางด้านข้างนะครับ ข้างซ้ายกับข้างขวาได้หมดเลย หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือหมุนขึ้นกับหมุนลงนั่นเองนะครับ ก็สรุปเนาะมี3แกนนะครับ มีแนวนอนมีด้านข้างแล้วก็ขึ้นลง ตัดกลับมาที่โจทย์ของเรานะครับ ครูอยากให้ดูตรงจุดนี้กับจุดนี้ก่อนเนาะนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันตั้งอยู่อย่างนี้ มันเหมือนถูกผลักให้ยืนขึ้นไปนะครับ อันนี้สมมุติคนเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วกัน เสร็จแล้วเหมือนถูกผลักให้ยืนขึ้นไป ก็คือคนคว่ำหน้าอยู่ถูกผลักให้ยืนขึ้นไป ฟึบ เสร็จแล้วเนี่ยพอผลักให้ยืนขึ้นไปเนี่ยไอ้เจ้าห้าเหลี่ยมตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็น ก้อนลักษณะแบบนี้ ทีนี้จากแบบนี้มาแบบนี้เนาะมันเป็นการหมุน180องศาทันไหมคือถ้าหมุนแค่90เนี่ยมันจะมาภาพนี้ก่อน แต่ว่าอันนี้มันยังไม่ตรงกันเห็นไหมแสดงว่ามันหมุนอีกนะครับก็คือหมุนทั้งหมด180นั่นเองตอนแรกมันผลักขึ้นไปอย่างนี้เนาะ ขึ้นไปข้างบนเสร็จแล้วก็หมุน180อ่ะเรามาดูรูปที่เขาถามมั่งครูจะวาดแค่เขาเรียกอะไรหน้าตัดที่เราเห็นเนาะก็คือมีสี่เหลี่ยม2อันถูกไหม เสร็จแล้วเราผลักให้มันล้มก่อนมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราผลักไอ้เจ้านี้ให้ล้มก่อนฟึบอย่างนี้แล้วก็หมุน180ถ้าหมุน180มันก็จะเป็นภาพนี้ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อ1นั่นเอง